สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องดาวย้ายกันนะคะคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายสำหรับชาวราศีธนูค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึงวันที่ สิบสี่ มกราหรือว่าใครนะคะที่เป็นการดูอ้างอิงลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ในเรื่องของการโยกย้ายของดาวพระเกตุค่ะในรอบนี้นะคะ จะมีการนะคะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ สี่ นะคะพฤศจิกายนนะยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมเลยนะคะ ซึ่งดาวเกตเองเนี่ยจะเป็น ตัวในเรื่องของเสริมกำลังนะคะมีทั้งด้านดีด้านเสียปะปนกันไปนี่แหละ แต่ว่าที่มาพูดกันเพราะว่ามันมีผลถึงสิ้นปีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของนัยยะสำคัญต่างๆด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าดาวเกตอะถึงแม้จะเป็นวิญญาณเนี่ยคือไอ้คำว่าวิญญาณเนี่ยมันจะมีทั้งในเรื่องของเรื่องที่ดี อะไรที่ดีเนี่ยมันส่งสุดแต่อะไรที่เสียเนี่ยมันก็จะเป็นการเฝ้าระวังนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ คราวนี้นะคะในเรื่องของการยกย้ายนะคะที่ พระเกตนะคะมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยมันจะไปตกตำแหน่งนะคะอลิของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะชาวราศีธนูค่ะนะเป็นกลุ่มคนธาตุไฟปลายนะคะมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะฉะนั้นพอมีในเรื่องของการยกย้ายเข้ามาพูดถึงในเรื่องของตัวตนกันก่อนนะคะในเรื่องของตัวตนเนี่ยการที่มีดาวเกตเข้ามาเนี่ยมันจะดี ดีตรงที่ว่าในเรื่องของไอเดียนะความคิดสร้างสรรค์ความ create ต่างๆนะคะเนื่องจากว่าตัวชาวราศีธนูเองเนี่ยบางทีบางครั้งทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะมีในเรื่องของแบบแผน คุณจะมีในเรื่องของความคิดอะไรต่างๆแต่พอมีดาวเกตเข้ามาค่ะนะคะเรามองในมุมดีเลยนะคะนั่นก็คือหมายถึงในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์การคิดอะไรที่เหมือนกับแปลกแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่นนะที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดไม่ออกว่าเอ๊ะมันจะคิดแบบนี้คิดยังไงนะแต่ตอนนี้แหละนะมีพระเกตเข้ามาช่วยละนะคะเพราะว่าพระเกตเนี่ยจะเป็นตัวแทนค่าในเรื่องของสื่อออนไลน์นะต่างประเทศการคิดนอกกรอบหรือการทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น เหมือนอารมณ์นะการคิดค้นเหมือนนักวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าการแก้ไขปัญหานะต่างๆใครที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของโลกออนไลน์ในเรื่องของแบบโปรแกรมเมอร์นะคะหรือทำอะไรจะเป็นลักษณะของการเทรดหุ้นนะอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้ด้วยความที่ว่าตัวเราเองเนี่ยจะคิดนะคะในเรื่องของการทำอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะออกนอกกรอบนะคะข้อดีอันนี้ข้อดีนะคะกล้าคิดเนี่ยแหละแต่ข้อเสียนะต้องระวังล้นนะ เขาถึงพูดไงว่าบางคนเนี่ยโอ้ยใช้ในเรื่องของดาวเกตเยอะเกินไปเป็นไงคะเพี้ยนบ้านะมันมาจากมันมาจากตรงนี้แหละนะคะบางคนแบบเอออยากจะใช้เลขเก้าเยอะถามมันดีไหมมันดีแหละแต่ก็ต้องระมัดระวังคือมันมีทั้งคุณและโทษนะคะมีทั้งดีและเสียอะไรที่มันมีมากไปมันก็ไม่ดีอ่ะเหมือนเรากินวิตามินซีอ่ะ ต่อให้เรากินเยอะแค่ไหนสุดท้ายร่างกายก็ขับออกเพราะว่ารับแค่นั้นนะคะทีนี้ด้วยความที่ว่ามีในเรื่องของการยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งนะกัมมะเนี่ย จะต้องบอกก่อนเลยว่าตำแหน่งกัมมะก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะถ้าเกิดเป็นลักษณะของการที่ทำธุรกิจนะมีเงินหมุนนำเงินหมุนคล่องแน่นอนนะคะเพราะว่าขึ้นมานะคะเป็นตัวกระตุ้นการเงินชั้นเยี่ยมค่ะนะคะบางคนทำธุรกิจออนไลน์มีความรู้สึกว่าเอ๊ะธุรกิจซบเซาเนาะจะทำยังไงดีอาจจะต้องมีการยิงแอดนะคะหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ออกสื่อรวมถึงในช่วงนี้นะคะเหมาะกับในเรื่องของการที่จะโปรโมทสินค้าก็คือการหาผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆหรือการหยิบยกนะคะตัวอย่างใดตัวอย่างหนึ่งมาแล้วก็ไปกระตุ้นนะคะหรือบางคนเปิดร้านอาหารอาจจะต้องมีแบบเป็นอาหารหนึ่งเมนูที่เป็น signature อ่ะแบบนี้นะคะลองดูไปนะทีนี้การการในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคือเราจะไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบกับอะไรเดิมๆนะคะพยายามที่จะหาช่องทางหาการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะตลอดเวลาถ้าเกิดคนที่ทำในเรื่องของงานประจำเนี่ยมันก็เหมือนกับเราจะมีไอเดียในเรื่องของการหารายได้เพิ่มเติมนะที่ผ่านมาเราอาจจะยังมองไม่เห็นว่าเอ๊ะฉันจะไปแนวทางไหนแบบไหนนะแต่ตอนนี้นะคะมีในเรื่องของดาวไอเดียเข้ามากระตุ้นมันก็ทำให้คุณคิดได้แล้วคุณก็จะรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกนะหลงไหลไปกับสิ่งนั้นนะคะคือบางคนน่ะอยากจะทำในเรื่องของการหาเงินเพิ่มเป็นไงคะบางทีมันเครียดไงจะทำอะไรดีอ่ะมันคิดไม่ออกเนาะมันกดดันตัวเองมันรู้สึกว่าอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้มันจะดีจริงหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะนะคะทีนี้ถ้าเกิดสิ่งที่จะต้องระวังเนี่ย มันก็จะต้องระวังนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่ระวังในเรื่องของความคิดความฟุ้งนะคะนะคะความพอคิดมากฟุ้งมากนะคะเรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยไอเดียมัน create เหลือเกินนะส่งผลในเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องอะไรนะคะก็คือในเรื่องของการนอนหลับนี่แหละเวลานอนนะคะไม่ยอมนอนค่ะนะคะเวลาที่มันนอนไม่ได้เวลาทำงานเนี่ยเป็นไงคะสลึมสลืออยากจะนอนขึ้นมานะคะก็ต้องจัดสรรในเรื่องของเวลาของตัวเองดีๆนะคะบางคนอาจจะแบบมีแบบ ภาวะตานกฮูกอะนะคะประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหตายแล้วนะฉันรู้สึก active เหลือเกินนะฉันรู้สึกว่าฉันมีพลังเหลือเกินพอตอนเช้าตื่นมาสโลสเลเลยนะคะก็ส่งผลในด้านนั้นไปในเรื่องของสุขภาพส่วนตำแหน่งการเงินค่ะนะคะตำแหน่งกระดุมพระเนี่ยขึ้นมาเกี่ยวกับการเงินการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะคุณใช้จ่ายเยอะจริงแต่เป็นยังไงคะก็ยังหาได้เยอะเช่นเดียวกันอ่ะมันเป็นเงินหมุนนะเพราะว่าขึ้นมานะคะในเรื่องของตำแหน่งการเงินหยิบจับอะไรมันก็ดันได้เงินได้ทองในช่วงนี้นะคะขึ้นมานะคะมันมีดาวศุกร์อ่ะเป็นเป็นดาวในเรื่องของดาวเจ้าเรือนของพฤษภอยู่แล้วนะพอมีในเรื่องของดาวเกตเข้าไปกระทบมันก็โดยธรรมชาติแต่ถ้าเกิดเรามองในข้อเสียข้อเสียจะมีอะไรหนึ่งคือเก็บเงินไม่ได้เลยนะคะเห็นเป็นซื้อนะคะเห็นแล้วมันหวั่นไหวเห็นแล้วมันคิดมากวิตกกังวลนะน่าจะเอามาให้มันจบๆไปนะคะเออมันก็เป็นแบบนี้นะคะฉะนั้นชาวราศีธนูนะหรือว่าลัคนาราศีธนูเนี่ยจะต้องระวังนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายถ้าเกิดปิ๊งดูนะทั้งหมดอะสิ่งที่คุณจะต้องระวังมากที่สุดเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายนี่แหละนะเพราะว่าตัวคุณเองในช่วงนี้ที่ผ่านมาอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีเยี่ยมนะคะคือประมาณว่ามีน้อยอ่ะฉันก็ใช้น้อยนี่แหละฉันใช้ตามแบบแผนพอมีเยอะเป็นยังไงคะก็ใช้เยอะอีกนะคะก็เฝ้าระวังเอาไว้นะสำหรับนะคะในเรื่องของการไหว้นะการเสริมนะคะเนื่องจากว่าไปตกตำแหน่งอริ บางคนบอกอุ้ยจะทำยังไงเราเป็นการแก้ค่ะเราจะไหว้ขอให้ดีค่ะนะคะเมื่อตกตำแหน่งอลิอลิคืออะไรคือการปะทะการขัดแย้งการมีปัญหานะคะกับคนอื่นแต่เราจะเปลี่ยนนะคะจะเปลี่ยนนะให้ศัตรูหรือคนที่คิดร้ายกับเราเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้นะคะฉะนั้นในเดือนนี้นะสำหรับการไหว้นะสายมูต่างๆนะคะให้เน้นไปในเรื่องของการไหว้พระแม่กาลีนะคะหรือพระแม่อุมาก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบปางตรงๆเลยนะพระแม่กาลีค่ะนะคะเหมือนอย่างในตำนานนะที่เราเคยรู้กันนะคะเป็นปางปราบมารนะคะพระแม่กาลีได้เลยคือที่ต้องบอกว่าให้เป็นพระแม่กาลีเนื่องจากว่าในเรื่องของดาวพฤษภเนี่ยเขาเอาขอโทษค่ะราศีพฤษภเนี่ยจะมีดาวก็คือเป็นดาวศุกร์นะมันจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่มีในเรื่องของพละกำลังในเรื่องของการปราบปรามนะศัตรูนะคะเราจะไม่ได้แบบเปลี่ยนศัตรูกลายเป็นมิตรนะแต่คราวนี้เราฟาดกลับไปเลยนะบางคนแบบโอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วอดทนมานานก็ตามนี้เลยละกันนะคะสำหรับชาวราศีนะคะธนูก็จบไปแล้วนะคะใครที่อยากจะติดตามปิ๊งเพิ่มเติมอย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ได้ง่ายนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ